ผู้หญิงอย่างเราถ้าเรื่องขนมน่ะเหรอ ขอให้บอกกินได้ทั้งวัน แต่ก็ห่วงสวยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลบีขนมอวกาศ อร่อยคงคุณค่าผลไม้แท้ สนุกได้สาระเต็มเต็มคำ เวลบีอร่อยแบบนี้ลองเลย
ความเดิมตอนที่แล้ว
คือเราจะมีถ่ายวิดีโอ present เสาร์นี้แล้วแบบว่าเราเห็นว่า น้องอ่ะถ่ายรูปสวยดี ก็เลย
อ๋อจะให้เราไปช่วยเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้น้อง พอปอะทำยังวะ
เออว่ะ เอาไว้เดี๋ยวกูหาให้แล้วกันขอบคุณมากนะที่มาเป็นเพื่อนวันนี้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกคราวที่แล้วน้องยังมาช่วยเราเลย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อโอเค ไม่หรอกแล้วแบมมาทำอะไรอ่ะ
เรานัดเพื่อนไว้อ่ะ
อ๋อ
แล้วน้องอ่ะ
มาคนเดียวอ่ะ
เพลงวันก่อนนะเราเอิญเจอน้องที่เจเจด้วยเขาบอกว่าเขามาเดินคนเดียวไม่รู้ไปเดินทำอะไรคนเดียว
อ๋อน้องที่เราเจอวันนั้นปะเพื่อนแบมอ่ะ
เออคนนั้นแหละ
แล้วอยู่ๆเราพูดเรื่องน้องทำไมวะ
ฮัลโหลเพลง นี่ชินเองนะ
ศุกร์นี้จะมีปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเราน้องจะมาเปล่า
แต่เราไม่รู้จักเพื่อนแบมเลยอะ
เปากับเพลงก็มานะ
อ๋อโอเค
ฮัลโหลเปามึงอยู่ไหนเนี่ย
โทษทีว่ะวันนี้กูคงไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
กูไข้ขึ้นอ่ะไม่ไหวว่ะ
แล้ววันเกิดแบมอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่กูได้ไม่เป็นก้างขวางคอมึง
ก็ขอคออะไร
มึงชอบแบมไม่ใช่เหรอวะไม่มีใครก็รู้กันหมดแล้ว
ฮะ
แหมกูดูรู้ตั้งแต่วันแรกที่มึงเดินไปหาเขาตอนนั้นแล้ว ไหนเรื่องที่มึงจะไปส่งเขาอีก
ว้ายนี่พูดอะไรของมึงเนี่ย
แค่นี้ก่อนนะ บายบาย
อะไรของมัน
อ้าวน้องเข้ามาสิ
อ้าว Happy Birthday นะแบม
เฮ้ยขอบคุณมากน่ารักอ่ะ เออแล้วเปาไม่มาหรอ
อ๋อเปามันบอกว่ามันป่วยอ่ะ
หูยเพื่อนรักไม่มาดูแลอย่างเงี้ยไม่ใช่เมาเหมือนครั้งที่แล้วนะ
ไม่หรอก เออแล้วเพลงมายังอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างในกับชินอะ
เขามาด้วยกันเหรอ
ใช่เนี่ยไอชินอะมันไปรับเพลงมา เออไม่รู้ว่าเนี่ยชินอะมันตามจีบเพลงอยู่นะ
อืม
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะไป โอ้ยไม่รู้สองคนนั้นหายไปไหนอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อืมแบมของขวัญวันเกิด
เฮ้ยขอบคุณมากนะ
เนี่ยเขากับเพลงช่วยกันเลือกเลยอะ
ขอบคุณมากนะเพลง
อืมจ้ะ
เออนี่น้องอยู่คณะอะไรหรอ
อุปสารอ่ะ
เนี่ยเราอยากเข้าคณะนี้มากเลยนะ แต่คือแบบที่บ้านเราอะอยากให้เข้าเศรษฐศาสตร์เราเลยอดเข้าเลย แล้ว น้องชอบดูหนังแนวไหนหรอ
หนังเหรอก็พวกหนังดราม่าแบบ Requiem for a Dream อะ
ของ ดาเลนป่ะที่กำกับแบล็กสวอน
อืม
เออเราก็ชอบนะเราว่ามันหนุกดีอะ อืม เออแต่ก็แปลกดีนะเราชอบอะไรเหมือนกันเลย น่าจะคุยกันง่ายดี
หูยหนุ่มๆคุยกันถูกคอขนาดเนี้ยเรากับเพลงย้ายโต๊ะแล้วนะ
โอ้โหไม่เอานะแบม นิดหน่อยเองไงเขาก็มาเพื่อเจ้าของวันเกิดนะ
จ้า
กินเลี้ยงฉลองวันเกิดแบมหน่อยดีกว่า
แบม
อืม
แกเมาแล้วนะ
ไม่เมา
แต่จ้า
ใช่ยังไม่เมาเลย เออชิน ว่าแต่แฟนคนล่าสุดแกนี่ใครวะ
เฮ้ย ไม่เคยมีแฟน
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเคยบอกไปแล้วนะว่าไม่เคยมีแฟน
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อแกหรอกแกหญิงเยอะจะตาย
บ้าเอ้ยแต่ว่า กำลังรอใครคนหนึ่งอยู่นะเว้ย
หืม
ในแถวๆเนี้ยแหละ
ใครวะ
เอ้ยล้อเล่นไม่มีหรอก ถามเลยเขาอ่ะ น้องเหอะ แอบชอบใครอยู่เปล่า
ก็กำลังรอเขาอยู่เหมือนกันอะ
ใครวะ มัน อยู่ในวงนี้ปะ
เฮ้ยชินถามอะไรวะเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เมาอะไร
เอ้ยกินแค่นี้ก็เมาแล้วอายหญิงเขาแย่เลย
เฮ้ยไม่เมา ถามนิดหน่อยไม่ได้
ขี้โม้
มันเป็นร้อนตัว
เมามาก
บอกแล้วว่าไม่ได้เมาไม่ได้เมา
จ้า
ไม่เคยเชื่อ
คนเก่ง
เฮ้ยทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะ
อืมงั้น เรากลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยกลับดีๆนะเออบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย เพลงโชคดีนะ
อืมเดินทางปลอดภัย
ครับ
เพลง แล้วไม่กลับเหรอ
อ๋อวันนี้เรานอนบ้านแบมอ่ะ
โอเค
งานวันนี้สนุกดีนะว่าไหม
อ๋อเออสนุกดีอะ
นี่ น้องรู้จักสองคนนั้นได้ยังไงอะ
อ๋อรู้จักกันตอนไปงานเลี้ยงรุ่นอะ
นี่แปลว่ามาจากโรงเรียนเดียวกันใช่ปะ
อืมใช่แต่ว่า ตอนอยู่โรงเรียนไม่เคยคุยกันหรอก แล้วชินรู้จักได้ไง
ก็เราเป็นลีดไงเราเลยรู้จักกับแบมแล้วเพลงเขาก็เป็นเพื่อนแบม แล้วก็เลยได้รู้จักเพลงด้วย
อืม
เราว่าสองคนนั้นเขาน่ารักดีนะ
อ๋อ
น้องว่าใครน่ารักกว่ากัน
อืม
แกคิดอะไรอยู่เพลง
ไม่ได้คิดอะไร
เรื่องน้องเหรอ เราดูออกนะระหว่างแกกับน้องอะ แกชอบน้องใช่ปะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เรารู้จักน้องก็ไม่นานนะเว้ย แต่ว่ามันไม่เหมือนชินอะ เวลาคุยกันเราอยากจะแชร์ให้ฟังทุกเรื่องเลยอะ เวลาเราอยู่กับน้องแล้วเรารู้สึกเป็นตัวเองดี แต่ว่าเขาคงชอบแกว่ะ เราพูดอะไรไม่รู้ว่าไร้สาระจัง นอนเถอะแกฝันดีนะ
เออ วันนั้นแบมบอกว่าเจอน้องที่จตุจักรอะไปทำอะไรหรอ
อ๋อ วันนั้นไปซื้อของกับเพื่อนอะ
หรอ
วันก่อนอะเราบังเอิญเจอน้องที่เจเจด้วยเขาบอกว่าเขามาเดินคนเดียวไม่รู้ไปเดินทำอะไรคนเดียว
ไหนแบมบอกว่าน้องไปคนเดียวไม่ใช่หรอ น้องไปกับเพลงใช่ไหม มึงโกหกแบมทำไม มึงพูดมาดิ ใครๆก็ดูออกว่ามึงอะชอบเพลง มึงเอาความรู้สึกเพลงมาล้อเล่นอย่างนี้หรอ มึงทำอย่างนี้ทำไม กูถามมึงทำอย่างนี้ทำไม มึงดูไม่ออกว่าเพลงเขา ฮัลโหลเพลง นี่ชินเองนะ
ฮัลโหล ว่าไงชิน
เออพรุ่งนี้เพลงว่างปะ
ว่างว่าง ทำไมหรอ
เออเราจะชวนเพลงไปช่วยเลือกของขวัญให้แบมอ่ะ
อ๋อ ได้กี่โมงอ่ะ
ก็ประมาณ บ่ายๆอ่ะ
อืมโอเคโอเค
เออแล้วนี่เพลงทำอะไรอยู่หรอ
ตอนนี้เหรอ ก็ อ่านหนังสือเรื่อยๆอ่ะ
หรอ เพลง
อืมมีอะไรอ่ะ
คือว่า คือเราชอบเพลงนะ
อ๋อ คือเรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ
หรอ โอเคงั้นพรุ่งนี้เราเจอกันบ่ายๆนะ โอเคเราจะรอนะ